สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็น เอ่อของที่ขายได้ของเดือนกรกฎาคมนะคะ สินค้าบางส่วนเนี่ย เพื่อนๆอาจจะได้เห็นผ่านตาไปบ้างแล้ว เพราะว่าเราทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แต่อันนี้เป็นแบบทั้งเดือนเราก็เลยยก กลับมานะคะ แล้วก็เอามารวมกันนะคะ สินค้าที่ขายได้ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ ต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ที่เราขายได้นะคะ ก็จะเป็นต้นมะลิเนี่ยแหละค่ะที่เราปลูกอยู่บริเวณบ้านเนี่ย คือเขาออกมาเยอะนะ เราก็ตัดชำๆแล้วเราก็ขายในราคาที่ไม่แพงนะคะ เอ่อ จะมีสินค้าที่ส่งออกต่างประเทศด้วยนะคะ ส่งไปอังกฤษก็จะเป็นชุดแก้วนะคะ ที่ แก้ววิสกี้นะคะ แล้วก็ โถใส่วิสกี้อะค่ะ เราก็เรียกไม่ถูกหรอกแต่ เราก็ได้แต่ภาวนานะ ขอให้ผ่านไม่แตกนะคะ แต่ก็คือแพ็คแพ็คไปอย่างดีแหละ ก็คิดว่ามันน่าจะไม่แตกอะนะคะ แล้วก็มีสินค้าตัวนี้ค่ะ เป็นหม้อนึ่งข้าวเหนียวนะคะ เราไปเจอที่ร้านเขาขายสัพเพเหระอะค่ะ มันก็ไปอยู่แอบอยู่ในมุมนะคะ เราก็ยั้งไปมองเห็นนะ แล้วก็เป็นอลูมิเนียมเนี่ยหนานะคะ เราก็เลยเอามาค่ะ ตอนแรกจะมาใช้เองแต่ที่บ้านมีรังถึงเราก็เลยนำขายนะคะ มีตำหนินะคะ แต่เราก็ ลงรูปนะคะ แล้วก็บอกให้ลูกค้าดูรูปแล้วก็อ่านสินอ่านรายละเอียดสินค้าด้วยค่ะ ลืมบอกไปค่ะว่าหม้ออันนี้นะคะ เป็นหม้อตราเพชรค่ะ ผลิตที่เมืองไทย ส่วนต้นมะลินะคะ ลูกค้าจากทางเปอร์โตริโกนะคะ กับเท็กซัสเนี่ยจะสั่งมานะคะ แล้วก็เวลาเรา ship ไปนะคะ เราก็ไม่ต้องกังวลด้วยค่ะว่า จะ ตายนะคะ เพราะว่าต้นมะลินี่ทนมากๆเลยค่ะ ส่วนสินค้าตัวสุดท้ายนะคะ เป็นกางเกงยุค เก้าสิบ นะคะ เป็นกางเกงฮิปฮอปค่ะของชาว skater นะคะ ชอบใส่กันนะคะ ก็ลงขายภายใน ห้า ชั่วโมงนะคะ ก็ตื่นมาก็แพ็คของเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาชมแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บาย